สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ คนเกิดราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนากุมภ์ ก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะดวงชะตาเป็นดวงที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรมาฟังกันนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ชาวลัคนากุมภ์คะ ดวงชะตาของคุณจากนี้ คุณจะต้องใช้เหตุใช้ผลข่มจิตข่มใจในการดำเนินชีวิตสำหรับเรื่องบางเรื่องนะคะ สถานการณ์หลายๆด้านที่มันคุณรู้สึกว่าคุณไม่พึงพอใจนะคะ กับผู้คนหรือสถานการณ์ส่วนตัวใดๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี คนใดมีเรื่องมีราวเข้าใจผิดกันกับผู้ใดหรือคนใดชาวราศีกุมภ์ มีคนเข้าใจผิดคุณที่ผ่านๆมาหรือมีคนมองคุณในแง่ร้ายจากนี้ไป คุณจะได้รับความยุติธรรม ความดีของคุณจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายหูสายตาคนที่เคยมองคุณผิดไปนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆรอคอยนะคะ ท่านใดที่มีคดีความนะ รอคอยความยุติธรรมอยู่อีกไม่นาน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จะเปลี่ยนจากหนักกลายเป็นเบา จะเข้าทางคุณนะคะ ในช่วงนี้เกณฑ์ชะตาอาจจะดูเบื่อหน้าเบื่อหน่ายสักหน่อยนะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ บางคนเจอเรื่องน่าเบื่อหน่าย จนถึงขนาดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเดินไปให้พ้นๆจากเรื่องราวบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อจังเลยกับเรื่องตรงนี้ เจอแต่เรื่องเดิมๆ เจอแต่อะไรแบบนี้ หรือว่าคนแบบนี้นะคะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเดินจากไปจากเรื่องราวที่น่าเบื่อหน่ายสักทีนะคะ แต่ว่าอย่างที่แม่หมอบอกไปในตอนแรก ดวงชะตาในช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังต้องใช้เหตุผลข่มจิตข่มใจอยู่นะคะ คุณยังต้องใช้ความเข้มแข็งและอดทนกับ อ่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ดำเนินไปในชีวิตประจำวันช่วงนี้อยู่นะ แต่ว่าชีวิตประจำวันในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าจะซีเรียสนะคะ ไม่เครียดนะ แต่ว่าสถานการณ์บางอย่างคุณยังต้องแบกหรือว่ายังต้อง อ่า ยังต้องดำเนินมันไป อาจจะหนึ่งเหนื่อยกับภารกิจตรงนี้นะคะ ที่คุณจะต้อง carry on ไป หรือว่าจะต้องพบต้องเจอในชีวิตประจำวันเบื่อหน่ายอยู่ แต่ยังต้องใช้ความอดทนกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่นะคะ แต่เด่นมากสำหรับคนที่วางแผนจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือว่าคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว อยากจะวางแผนหาจ็อบหาอะไรกิจกรรมทำเพิ่มในช่วงนี้เหมือนคุณจะมีภาระมากกว่าหนึ่งอย่างที่เข้ามาให้คุณได้ทำในช่วงนี้นะคะ นะ แต่ก็ดีมากเด่นมากสำหรับคนที่รอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ เด่นมากจะมีคนอุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูสงสาร หรือจะมีผู้ที่มีวุฒิภาวะเนี่ยมองเห็นคุณงามความดีของคุณ อยากจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณเข้ามานะ แต่ว่าชีวิตในช่วงนี้อาจจะต้องไปพบไปเจอผู้คน เช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือคนที่รู้จักกันบ่อยซะหน่อย บางคนอาจจะมีการปาร์ตี้พบเจอไปสังสรรค์เฮฮาทีบ่อยซะหน่อยในช่วงนี้นะคะ เป็นบางคนบางท่านนะนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้มีการไปพบไปเจอคนที่ สนิทสนม คนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใดๆก็ตามแต่สถานการณ์โดยรวมก็ยังอยู่ในลักษณะแบบ ราบเรียบอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นโลดโผนนะ ก็ท่านใดที่ยังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง รอคอยเงินก้อนใหญ่หรือเงินสักก้อนให้เข้ามือมา การเงินตรงนั้นที่คุณรอคอยเนี่ยจะมีเกณฑ์เข้ามือมานะคะ แต่มันอาจจะมีการช้าเลื่อนไปสักหน่อยนะ แต่เงินที่คุณจะมาหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันน่ะยังมีโอเคนะคะ ยังมีเม็ดเงินเข้ามาให้หมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อยู่ผ่านมืออยู่นะคะ แต่เงินก้อนใหญ่จริงๆหรือว่าเงินจำนวนเยอะๆที่คุณคาดหวังไว้น่ะมันอาจจะช้าออกไปนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามกำหนดที่คุณคิดในช่วงนี้นะชาวราศีกุมชาวลัคนากุมในช่วงนี้ชีวิตอาจจะดูราบเรียบบางคนมีความสุขอยู่กับลูกหลานบริวาร บางคนมีความสุขอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ในช่วงนี้สถานการณ์ชีวิตดูราบเรียบไปเรื่อยๆ เบื่อหน่ายอยู่ในทีนะคะ แต่ไม่ได้เลวร้ายนะคะ ชาวราศีกุมนะ เรามาดูท่านใดที่มีงานประจำทำนะคะ คนมีงานเกณฑ์การงานของชาวราศีกุม ระมัดระวังปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ จะกลับมาให้คุณต้องแก้ไขต้องจัดการ หรือว่าต้องโฟกัสมันอีกทีหนึ่งนะ ปัญหาจุกจิกหยุมหยิมในงานยังมีเข้ามานะคะ ชาวกุม แต่ว่าสถานการณ์ไปได้คุณประคับประคองเรื่องการงานไปได้ ผลงานหรือว่าผลตอบแทนในการทำงาน มีมาให้ชื่นอกชื่นใจอยู่บ้าง แต่ปัญหาก็ต้องแก้ไขไปพร้อมๆกันนะ ชาวราศีกุม อย่างที่แม่หมอบอกสถานการณ์ในชีวิตชาวกุมในช่วงนี้อาจจะดูเบื่อหน่ายสักหน่อย เบื่อกับเรื่องบางเรื่องไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ นะ สถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยบอกเลยว่ามีเงินมาหมุนเวียนให้ใช้จ่าย แต่ก็ยังต้องจัดการปัญหาจุกจิกยุ้มหยิมนะ ปัญหาในด้านการเงินหรือว่าสถานการณ์ที่จะต้องแก้ไขกับเรื่องการเงินเนี่ยมีมาเรื่อยๆจุกจิกยุ้มหยิมแต่คุณแก้ได้ เพราะว่าชาวกุมในช่วงปักหลังกุมภาพันธ์พศสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คุณเข้มแข็ง คุณตั้งหลักรับกับทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ความ ความเข้มแข็งของคุณมีเยอะพอสมควรใน ในช่วงนี้นะ แต่ว่าภายในจิตใจชาวราศีกุมเนี่ยบางทีก็อาจจะมีความวิตกกังวลกับเรื่องบางเรื่อง บางคนกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งปัญหาที่มันไม่ค่อยลงรอยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อ่า หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นห่วงเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ คุณก็คิดวนเวียนอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ภายในจิตใจ บางคนจิตใจสภาวะจิตใจมีความกังวลอยู่ลึกๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวหนึ่ง เป็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ สอง อาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งนะคะ บางคนกังวลในด้านความรักลักซ้อน คือคิดไปทั่วนะคะ บางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนทุกท่านเนาะนะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังว่างงานชาวราศีกุมกำลังรองานอยู่นะคะ บอกเลยว่าคุณอาจจะได้งานแต่มันไม่ใช่งานที่คุณคิดไว้ ไม่ใช่งานที่คุณอยากจะทำนะ ยังไงในช่วงนี้คนว่างงาน ถ้ามีอะไรให้ทำก็ทำไปก่อนนะ เพราะว่าแม่หมอบอกเลยว่าคนว่างงานเนี่ยมีอยู่แค่สองอย่างก็คือว่างงานต่อไปอยู่ไปแบบเบื่อหน่ายกับ ทำในสิ่งที่ยังไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องทำไปก่อนนะคะ แก้ขัดแก้ฆ่าเวลาไปก่อนว่างั้นเถอะนะ สำหรับคนรองานใหม่คนว่างงานก็ยังอาจจะได้งานที่คุณยังไม่อยากจะทำแต่จะต้องทำต่อไปนะคะ ไม่งงเนาะนะคะ อาจจะต้องทำในสิ่งที่คุณยังไม่ชอบเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าการอยู่อยู่ว่างๆเฉยๆแบบนี้เนาะ ชาวราศีกุมส่วนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวและเป็นนายของตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมชาวลัคนากุมที่เป็นธุร-มีธุรกิจส่วนตัว สถานการณ์โดยทั่วไปยังมีเรื่องยากๆเข้ามาให้แก้ไขในด้านธุรกิจของคุณ คนเป็นนายของตัวเองเนี่ย ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วสถานการณ์คุณจะประคับประคองไปได้ แต่ก็เหนื่อยพอตัว เหนื่อยพอดูปัญหาเข้ามาให้คุณต้องจัดการแก้ไขหนักอยู่ทีเดียวสำหรับคนมีธุรกิจนะคะ นะ ท่านใดที่มีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะ คนมีธุรกิจคุณจะต้องมีการไหว้เจ้าที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะ ท่านใดทำธุรกิจอยู่กับที่เนี่ย ถ้ามีศาลพระภูมิศาลพระพรหมอยู่หน้าสถานประกอบการหรือร้านค้าของคุณเนี่ย คุณจะต้องมีการแต่งเลี้ยงไหว้เจ้าที่นะคะ หรือต้องมีการสักการะสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะ จะช่วยประคับประคองธุรกิจของคุณให้ไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยนะคะ ตรงนี้ไม่งั้นคุณก็จะเหนื่อยมากๆนะ ชาวราศีกุมชาวลัคนากุมส่วนท่านใดที่มีสภาวะหนี้สิน ในช่วงนี้คนมีหนี้ยังผ่านพ้นไปได้นะ ประคับประคองสถานการณ์ไปได้เหนื่อยหน่อยแต่ก็ผ่านนะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูในเกณฑ์ความรักกันก่อนดีกว่านะคะ ชาวราศีกุมชาวลัคนากุมที่มีความรัก ถ้าผ่านจากเรื่องความรักแล้วนะคะ แม่หมอจะไปพูดเรื่องต่อๆไป ในช่วงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงให้ด้วยในช่วงท้ายคลิปนะคะ อ่ะ เกณฑ์ความรักสำหรับคนมีความรักคนมีคู่ชาวราศีกุมชาวลัคนากุมความรักยังดีอยู่นะ คนมีคู่นะ คนครองคู่ครองเรือนความรักยังมีอยู่ ยังมองเห็นความรักที่มีให้กันและกัน ความเอาใจใส่ดูแลให้กันและกัน แต่ก็ยังต้องระมัดระวังไอ้อาการขี้หึง หรือว่า อ่า คำพูดคำจาอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบ เออ เกิดอาการพูดโดยที่ไม่ทันได้คิด ทำอะไรโดยไม่ได้ระมัดระวัง ทำให้ อ่า คนรักของคุณเนี่ยเกิดอาการน้อยใจ โดยที่คุณไม่เจตนา คำพูดอาจจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกเขา โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างที่คุณแสดงออกมาเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเท่าที่ควรนะนะคะ ก็ระมัดระวังแค่ตรงนี้ แต่ว่าสถานการณ์ความรักโดยทั่วไปยังดีอยู่นะคะ ยัง ยังมองเห็นความรักที่มีให้กันและกัน อยากจะมอบความรักให้แก่กันและกันอยู่ตรงนั้นนะคะ คือหมายถึงว่ายังมองเห็นความรักอยู่ตรงนั้นว่างั้นเถอะ อ่ะทีนี้เรามาดูคนรักของชาวราศีกุม คนที่ชาวราศีกุมรักนะคะ คู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณเนี่ย อ่า คนรักของชาวกุมเนี่ยช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างราบเรียบไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรให้เขาทำที่ผ่านๆมาเขาก็ยังต้องประคับประคองสถานการณ์ที่ยังต้องทำจำเป็นต้องทำในชีวิตต่อไป หาเงินหาทองได้ดีทีเดียวชีวิตกำลังจะมีเรื่องโชคดีเข้ามานะอันนี้เกณฑ์ดวงชะตาของคนรักของชาวกุมนะคะ เขากำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องการเงินการงานนะคะ แต่ว่าจิตใจเนี่ยค่อนข้างจะฟุ้งซ่านนะคะ อ่า สภาวะจิตใจคนรักของชาวกุมเนี่ยบางทีจิตใจคิดอะไรเรื่อยเปื่อยคิดไปทั่วนะคะในช่วงนี้นะ แต่ก็ไม่ได้เลวร้าย เขาค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ คนรักของชาวราศีกุมส่วนความรู้สึกที่คนรักของชาวราศีกุมมีให้ชาวราศีกุมนั้นนะคะ ความรักยังมีอยู่ ความรู้สึกดีๆให้แก่กันยังมีอยู่ แต่ว่าเขาก็ยังมองเห็นอุปสรรคและปัญหาที่คุณสองคนมีให้ระหว่างกัน เช่น บางทีเนี่ยเรื่องจุกจิกหยุมหยิมระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมี เขาก็ยังโฟกัสเรื่องราวเหล่านั้น ยังรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยพอใจในระดับความสัมพันธ์เท่าไหร่ หรือว่าความรักที่ดำเนินไปเนี่ยทำไมบางทีมันต้องประคับประคอง มันต้องเหนื่อยจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือความรู้สึกรักยังมีให้กัน เขายังรักคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกอยากจะไปกันต่อนะคะ มองเห็นความดีให้คุณอยู่ แต่รู้สึกว่าปัญหาจุกจิกยุ้มหยิมเนี่ยเขาก็ เบื่อ เบื่อเหมือนกันนะคะ กับการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างใน ใน ในชีวิตคู่ของเราสองคนเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์จากนี้ไปเป็นไปแบบราบเรียบชาวราศีกุมนะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คนมีความรักเนี่ย ท่านใดที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์ซะหน่อยนะคะนะมันดูจืดชืดดูน่าเบื่อถึงแม้ว่าจะสองคนสองคนจะมีความรักมอบให้แก่กัน แต่ว่า บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าบางคนอยู่ด้วยกันแต่มันเหมือนกับว่ามันอาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วหรือเปล่า คุณก็เลยลืมเติมความหวานเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ อาจจะต้องเติมความหวานเยอะๆหน่อย หรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศในด้านความรักให้มันดูตื่นตาแปลกใหม่สักหน่อยนะคะ มันดูเดิมๆมากจนเกินไปแบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจน คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกุมชาวลัคนากุมความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นไปได้ดั่งใจนะ ถึงแม้ว่า คนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณจะมีอาจจะมีการพบปะพูดคุยกันนะคะ แต่ความรักสถานการณ์ไม่เป็นไปได้ดั่งใจ ไม่มีความเข้าอกเข้าใจกันเท่าที่ควรเลยจากที่แม่หมอเห็น อุปสรรคมีเข้ามาในด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะ เจออะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าเราแก้ยังไม่ได้ปัญหาตรงจุดเนี้ยของเราสองคนเนี่ยทำไมมันยังหาทางออกไม่ได้แบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยมีภาวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงกับความรักนะ ต้องระวังอารมณ์ไม่คุณหรือก็เขาเนี่ยนะ จะทำหรือแสดงอารมณ์บางอย่างที่มันส่งผลต่อความรักความสัมพันธ์นะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยไม่แม่หมอมองว่าสถานการณ์มันมันต้องการการปรับปรุงนะคะนะโอเคค่ะ แล้วทีนี้คนรอคนรักเก่า ชาวราศีกุม ชาวลัคนากุม ที่ยังรอรักเก่านะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ย บอกเลยว่าเขายังมีความรักให้กับคุณนะ ชาวราศีกุมที่ห่างเหินกับคนรักไปนานแล้วนะคะ แยกจากกันไปแล้วยังรอยังมีความรู้สึกว่าเขาเป็นยังไงคนรักเก่าเนี่ยทำไมห่างหายไปเลยแบบนี้เนาะ คนรักเก่าเนี่ยยังมีความรักให้กับคุณ ยังมีความคิดนะว่าอาจจะมีการติดต่อมาหาคุณหรือเดินทางมาหา ยังคอยแอบส่องแอบมองแอบวนเวียนอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ บางทีเขาอาจจะคอยถามข่าวคุณกับคนรู้จักอยู่เป็นประจำแบบนี้นะคะ คือยังมีความห่วงใย ให้กับคุณอยู่ว่างั้นเถอะสำหรับเกณฑ์คนรักเก่านะคะ อาจจะรอคอยการงอนง้อการเดินทางมาหากันอยู่นะคะ เขาอาจจะไม่ง้อคุณ เขาอาจจะรอคุณเดินทางไปหาไปงอนง้อเขา ให้ถึงที่เลย ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ดูแล้วยังรักอยู่นะ คนรักเก่านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีกุมชาวลัคนากุมนะคะ ชาวกุมที่โสดเนี่ยแม่หมอมองว่า อ คุณอาจจะได้พบได้เจอคนผ่านมาในชีวิตผ่านมาและผ่านไปอาจจะได้มีการพูดคุยกับใครสักคนนะคะในช่วงนี้แต่ยังไม่มีความลงตัวเกิดขึ้นนะเช่นคุณอาจจะมีคนมาสนอกสนใจเพราะคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะมาสนอกสนใจแต่การสื่อสารเนี่ยยังเป็นปัญหาระหว่างกันนะอาจจะยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องการสื่อสารเป็นอุปสรรคสำหรับคนโสดที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลใดก็ตามนะคะในช่วงนี้ก็ยังต้องรอคอยและดูสถานการณ์ไปก่อนนะสำหรับคนโสดนะคะ อ่าทีนี้ คำแนะนำในด้านความรักให้กับชาวราศีกุมชาวลัคนากุมในช่วงนี้นะคะคำแนะนำในด้านความรักก็คือว่าถ้าคุณอยากจะให้ความรักดีในช่วงนี้นะปรับในด้านสถานการณ์ที่มันดูจืดชืดน่าเบื่อคนมีคู่นะสถานการณ์ดูราบเรียบไปนะคะเติมเชื้อไฟหรือเติมความตื่นเต้นหวือหวาให้กับชีวิตรักอีกสักครั้งหนึ่งหน่อยส่วนท่านใดที่มีปัญหาในด้านความรักต้องลดความเครียดกำจัดความเครียดความอารมณ์นะคะฉุนเฉียวเอาพลังลบออกไปให้หมด นะคะชาวราศีกุมถ้าอยากจะให้ความรักดีเนี่ยพลังงานลบๆเอาออกไป อาการ ประชดประชันจิกกัดฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ลดให้หมดหยุดให้หมดนะคะแล้วความรักจะดีขึ้นตรงนี้เป็นคำแนะนำนะคะ อ่าทีนี้เรามาด้านทั่วๆไปกันต่อนะคะด้านทั่วๆไปสำหรับชาวราศีกุมชาวลัคนากุมในปักหลังกุมภาพันธ์นี้นะคะก็คือว่าท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนี้เกณฑ์ลาภลอยมันไม่ค่อยเด่นมากนะคะอย่าเพิ่งมือหนักนะคะอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเยอะถ้าใครที่ชอบแบบ เสี่ยงโชคนะคะก็คือจะต้องแบบ เออมันโชคลาภไม่เด่นนะเนาะก็คือว่าจะต้องแบบก้มแก้มก้มแก้มไปก่อนนะคะอย่าทุ่มสุดตัวเนาะนะในช่วงนี้นะดวงยังไม่ขึ้นดวงลาภลอยยังไม่ขึ้นเด่นว่างั้นเถอะนะคะส่วนท่านใดที่รองานอยู่ก็ยังต้องทำอะไรเรื่อยๆไปก่อนยังไม่ได้งานที่คุณปรารถนาไว้ว่างั้นเถอะนะท่านใดที่รอข่าวทางไกลการติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างแดนจะต้องมีการตัดสินใจจะต้องมีการเริ่มต้นทำอะไรให้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกว่านี้หรือว่าการรอเอกสารการเดินทางใดๆในช่วงนี้อาจจะมีการเลื่อนการช้าดีเลย์ออกไปหรือว่าการจะทำธุรกรรมในการติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาหรือการเดินทางไกลข้ามประเทศในช่วงนี้ ก็มีความเป็นไปได้สูงแต่อาจจะมีการเลื่อนหรือดีเลย์หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างออกไปนะคะอุปสรรค อุปสรรคผ่านไปแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยกับการดำเนินการอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ คืออุปสรรคนะมันไม่ มันไม่ได้มีมาก เพราะว่าอุปสรรคผ่านไปแล้วอย่างที่บอกไป แต่ว่าการรอคอย และก็การเหนื่อยกับการทุ่มเทในชีวิตในช่วงนี้ ยังคงมีต่อไปสำหรับชาวราศีกุมนะคะ อ่ะ ส่วนวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ การแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับชาวราศีกุมชาวลัคนากุมไปบริจาคโลงศพค่ะ จะช่วยให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น หรือว่าไปทำบุญงานศพ ถ้าในช่วงนี้มี อ่า อาจจะมีใครล่วงลับหรือคนรู้จักแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แม่หมอสมมุติเฉยๆ แต่มันไม่ได้ขึ้นมาในเกณฑ์ชะตาคุณนะคะ การทำบุญโลงศพ อ่า บริจาคหีบศพผ้าห่อศพให้แก่ศพไร้ญาติ จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง หรือการไปงานศพแล้วทำบุญช่วย อาจจะไปช่วยในพิธีงานตรงนั้น อ่า ล้างจงล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หรือทำกับข้าวอะไรแบบนี้ในงานศพตามบ้านนอกบ้านนา ตรงนี้จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาให้ดี ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้แม่หมอเสริมเข้ามาให้ เพราะว่าเห็นขึ้นมาในดวงชะตาเลยนะ ชาวราศีกุม เพราะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มันไม่ได้เลวร้ายหรอก เพียงแต่ว่าวิบากกรรมยังมีอยู่นะคะ คุณต้องแก้เคล็ดส่งบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรสักหน่อยนะ เพราะว่าดวงในช่วงนี้มัน มันอยู่ในระหว่างคาบเกี่ยวของ การจะผ่านจากความเหนื่อยไปสู่ความสุขสบายอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ในระหว่างตรงกลางนะคะ คาบเกี่ยวอยู่ในระหว่างการเดินทาง อาจจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ว่าเส้นทางที่ดำเนินไปไม่ได้เลวร้ายนะ จาก จากที่แม่หมอเห็นในตอนนี้ดวงชะตาของคุณนะ การเงินการทองมันไม่ได้โดดเด่นมากมายนะคะ ก็ยังพอหมุนเวียนไปได้ แต่อีกไม่นานนี้เงินที่คุณคาดหวังไว้จะมีเข้ามา แต่อาจจะช้าหน่อย หรือไม่เป็นไปตามกำหนดที่คุณคิดไว้ว่างั้นเถอะนะ อ่ะทีนี้เรามาดูสุขภาพร่างกายของชาวราศีกุมชาวลัคนากุมนะคะ สุขภาพของคุณตอนนี้เหมือนมีอาการเหมือนโรคคนแก่เลยนะคะ คือหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้แก่นะคะ แต่บางทีสภาวะร่างกายเนี่ยเหมือนคนมีอายุเยอะๆนะคะ เออ บางทีอาการน่ะ มันแบบ มัน มันเหนื่อย มันหรือว่ามันมี มีโรคคนแก่เกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะคะ แผ่นหลังแบบนี้ค่ะ หรือ อ่า เกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะคะ กรดไหลย้อน สภาวะลมเดินในท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ กินอาหารแล้วอาหารไม่ค่อยย่อย แบบนี้ค่ะ จะเป็นปัญหาในช่วงนี้นะคะ ก็ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกหมอนรองกระดูกนะคะ แผ่นหลังกระดูก แผ่นหลังกระดูก เอว สะบักอย่างเงี้ย มัน มันปวดขึ้นมา มันไม่ค่อยปกติเนาะ โรคคนแก่ว่างั้นเถอะ บางคนอายุน้อยๆอยู่ก็มีอาการเหมือนคนแก่เลยนะคะในช่วงนี้ แต่บางคนก็ค่อนข้างเจริญอาหารนะคะในช่วงนี้เนาะ ก็ระวังการกินอาจจะกินอาหารย่อยยากนะคะ ท้องเลยเกิดสภาวะท้องอืดท้องเฟ้อหงุดหงิดรำคาญใจซะหน่อย ส่วนคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแม่หมอบอกเลยว่าไม่มีสภาวะอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ รับประทานยาตามหมอสั่งหรือว่าไปตรวจเช็คร่างกายตามที่หมอนัดก็คือโอเค ไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุอะไรร้ายแรง ไม่ได้มีเกณฑ์แอดมิดโรงพยาบาลอะไรนะคะ ในช่วงนี้เกณฑ์ชะตาเหมือนเหมือนไปเรื่อยๆค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ แต่เด่นตรงที่ว่าอ่าเหนื่อยก็จริง เบื่อหน่ายกับเรื่องบางเรื่องก็จริง แต่เวลาคุณได้ไปพักผ่อนผ่อนคลายพบเจอคนที่ รู้จักมักจีมักคุ้นกันเนี่ย ก็ ก็ผ่อนคลายอารมณ์ เบื่อเบื่อหน่ายๆไปได้บ้างเป็นบางครั้งอะนะคะ ในเกณฑ์ชะตาช่วงนี้นะ ก็ผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณเต็มร้อย แต่ผู้อุปถัมภ์เมตตาเห็นอกเห็นใจเข้าใจในตัวคุณมากๆนะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้นะคะ ยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชาวราศีกุม ชาวลัคนากุมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ จากนี้ไปขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีเงินมีทองไหลมาเทมา มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ